สวัสดีครับผม คลิปนี้มีของดีมานำเสนอนะครับ มาใหม่ๆเลยเพิ่งจะขับมาจอดเนี่ย เจ้าฮีโน่ FC 120 ครับ เครื่อง WOCD นะครับ 120 แรง ตัวนี้เขาเรียกว่าฮีโน่ซูเปอร์เซียนะครับ ใครใช้แล้วเป็นเสียนะฮีโน่ FC คันนี้ ดัมเนี่ยเดิมๆของเขาเลยเนี่ย น่าจะเป็นดัมสามมิตรมานะครับคันนี้เป็นรถน่าจะเป็นรถบริษัทมาเลยนะมี ลังเครื่องมือสามมิตร แล้วก็มีตัวแผ่นเพจ นะครับสามมิตรกระบอกดงกระบอกดัมก็น่าจะเป็นสามมิตรนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สามมิตรนะครับ อันนี้ เชสซีสวย นะเครื่องดี เพิ่งจะขับมายังไม่ล้างเลย รีวิวให้ดูก่อน ก็ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้เปลี่ยนสายดัมให้แล้ว นะให้ลูกค้าเขา เข้าได้ง่าย ๆนะครับ ให้เขาเปลี่ยนมาให้เลย สายลงสายดัม รถคันนี้เริ่มแรกเดิมทีเป็นของ ที่ผมไปซื้อมานะ เป็นของแมคโครเล็กนะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ไปซื้อมา นี่ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ ขายไม่แพงหรอกทุกวันเนี่ยรถมันไม่แพงก็ ตั้งเอาไว้สัก27.5นะครับ275,000นะครับรถยังสภาพดีๆ ฝาท้ายยังสวยๆอยู่เลย นะมีแคปดัมตรงนั้นนะครับ ที่มีรอยแมคโครเบรกถลายไปชน นะเพราะว่ารถคันนี้ส่วนมากเขาจะเอาขึ้นรถแมคโครเล็ก นะครับ ไปทำมาหากิน นะครับ นี่สภาพดูฝาท้ายสิยังใหม่ๆอยู่เลย ฝาคงฝาข้างเดี๋ยวจะเอาดัมลงให้ดูนะครับ นี่นะ แผ่นเพจดัมแผ่นเพจอะไรก็มีนะครับ มีบอก เครื่องแห้งๆเลยเพิ่งจะมา มีแอร์ด้วยนะครับ มีแอร์ด้วย เบาะหุ้มให้มาใหม่ พร้อมใช้งาน นะภายในยังสวยอยู่เลย ล้างออกดีๆ นี่เลี่ยมกริบเลยนะ แอร์เย็นด้วยคันนี้ เดี๋ยวจะเอาดัมลงให้ดูแผ่นเพจ เดี๋ยวกดดัมลงก่อนก่อนที่จะสตาร์ทเครื่อง นะครับเดี๋ยวพาไปลองขับ นี่นะครับดูรูปดูทรง นะนี่ดูทรง ถูกใจใครหรือเปล่านะครับ โอ้รีวิวค่ำไปหน่อยเพิ่งจะมาถึง นะ นี่ครับ ก็คือ ผมจะไปธุระ ที่ราชบุรีสัก 2-3 วันเอารถแมคโครไปส่ง ก็เลยจะให้มดแดงล้างไว้ก็คือรีวิวไว้เลยใครอยากมาดูก็มาดูได้ที่บ้านครับ ทะเบียนไม่ขาดนะครับ68ทะเบียน68นะครับรถเจ้าของก็ใช้อยู่ทุกวันนะครับ ขนแมคโครเล็กไปทำงานอยู่ทุกวัน ทีนี้เขาอยากจะเปลี่ยนไปใช้รถที่ใหญ่กว่านี้เป็นล็อกกี้นะครับเครื่องใหญ่กว่านี้ เขาก็เลยขาย นะเนี่ยมาดูแผ่นเพจ นะครับ นี่สามมิตรมอเตอร์นะนี่นะครับเป็น ปูดออกมาอย่างนี้เลย ก็คือเบรกหลบมอเตอร์ไซค์ว่างั้นเบรกมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าชื่อตบรถไมคโครเล็กอ่ะ3 ตันอ่ะคูโบต้า แต่สภาพโดยรวมสวยเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องยกดัมให้ดู มดแดงสตาร์ทเครื่องดูมดแดง สตาร์ทเครื่องดิ ยกดัมพร้อมยกเป็นหม้อดัม นี่ครับเครื่องติดง่าย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ดึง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 ตัวแรกก่อน มดแดงก็อยู่ในช่วงฝึกงาน ดึงขึ้นตัวสองดึงขึ้นมาเนี่ย ดึงไหมดึงไหม มดแดงดึงให้มันสุดเหยียบคาดพร้อม เหยียบคาดลองดึงให้มันสุด เอายก เหยียบคาดก่อน เหยียบคาดมาเลย เด็กฝึกงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเร่งเว้ย อย่าเร่งนะ เหยียบคาดลง เอาตัวนี้ลงก่อนอย่าเพิ่งเอาขึ้น ตัวนี้เอาขึ้นในสุด นี่ขึ้นสุดแล้วนี่มัน เอาปล่อยคาดเลย นั่นละเดี๋ยวเขาเร่งไป อยู่ในช่วงฝึกงานอยู่ครับ ยังไม่เป็นเท่าไหร่ ยังไม่เก่ง นี่ครับโอ้ยองศาดำนี่ เป็นรถ ดำนี่สวยเลยครับองศาดำชันพอดีเลย อ่ะเอาลงมายกหัวดับเครื่อง เคยยกหัวฮีโน่หรือเปล่ารถแดง เดินออก ตัวไงอ่ะกดลงกันสุดตัวไงอ่ะ เครื่องยนต์ เครื่องดีเลยแหละคันนี้ ยังไม่ล้างนะครับให้ดูสภาพยังไม่ล้างเลย ใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้ที่บ้าน ใต้เก๋ง รถเอาไปแล้วใช้งานได้เลยครับพร้อมใช้งานเลย ส่วนมากเขาจะ เอาไปขนแมคโครเล็กไม่ค่อยได้ เอาไปวิ่งดินสักเท่าไหร่นะครับ ขนแมคโครเล็ก ขึ้นลงรถแมคโครแล้วก็มีวิ่งดินบ้างหน้างาน นะ มีแอร์มีอะไรเรียบร้อยเลย เครื่องนี่ดีเลยครับดีเลยทีเดียวนะครับเครื่อง สายคันเร่งเปลี่ยนมาสายดัมเปลี่ยนมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยสวย นะครับ สำหรับคันนี้เอาหัวลง มีผุบ้างนะเดี๋ยวมีผุบ้างมีตรงนั้น นี่ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีที่ผุเลยนี่มีตรงนี้ แต่กระดูกหัวนี่สวยอยู่ครับมีผุบ้าง โอเคเอาลง อันนี้ยังไม่ล้างนะครับยังไม่ได้ล้าง เราให้ดูกันแบบสดๆที่ว่าเอามาเลยถึงบ้านเลย เอามาถึงบ้านก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย เอามดแดงยกไอ้นี่ไปพาเหลียไปสั้นไปในกระบะเนี่ย สั้นในข้างกระบะปวกที่กินหมด แต่ว่ามดแดงเด้อมดแดงสิกัดเด้อ ว่าไงมดแดงอะมดแดงไปอยู่ข้างนอกคนน่ะ เอามดแดงกัดซะเนาะ โอ้ ยน้องก็ได้เนาะมดแดงเลยสิกัด มดแดงกัดมดแดง อันละสั้นไปหันละ ได้ดูพื้นดำ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรมันก็ประมาณนี้แหละนี่ พื้นดำ ประมาณนี้ กดดำลงลงมาแดง กดดำลง ปั๊บ นี่แหละครับประมาณนี้แหละ สายดำตัวนั้นมัน ใส่น้ำมันเดี๋ยวใส่น้ำมันหน่อย ลงไป มันได้กระโดดปะนั่นเลยบ่ ลองจับไปกระโดดไอ้ที่ลองขึ้นลงมึงดู จับกล้องไว้ ได้เดี๋ยวลองขึ้นลงมึง มันก็เป็นตายาก ได้ขึ้นมาเบิ่งดีกว่านะ ได้แล้วเยอะ ไปลงพี่น้อง รถก็เป็นตายากไหม ดู คนมันแห้งหน่อย เดี๋ยวจะให้มดแดงล้างดีๆแล้วก็รีวิวให้ดูอีกรอบ แต่ถ้าใครใจร้อนอยากมาดูก็มาได้ครับ รถ นี่ครับภายในอุ้ยซูมทำไมเนี่ย นี่นะครับภายใน ครบๆเลยมีแอร์มีอะไรครบเย็นเจี๊ยบนะครับแอร์ เครื่องติดง่าย เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ เปิดแอร์ นี่แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ต้องมาพิสูจน์ว่าเย็นเจี๊ยบของผมมันเป็นแบบไหนเอาหมดแดงจับเบิ่งดูเย็นบ่ ตัวคนเป็นบ่มึงอ่ะ เย็นบ่
ดีอยู่ครับ
ฮะ
เย็นดีอยู่ครับ
ตัวคนเป็นบ่ ตัวว่าบ่เย็นได้บ่ ฮะตัวเป็นบ่ตัวว่าบ่เย็นน่ะ <laughs> มาพิสูจน์เอาเย็นเป็นยังไงมาพิสูจน์เอานะครับโอเค ไอตัวหมุนกระจกมันรูดนะมันต้อง ใช้คีมล็อกไปก่อนนะครับนี่ตัวนี้มันรูด ไม่ใช่ไอ้นี่หรอกไอ้ นี่แก้ไขเอา เดี๋ยวแก้ไข ซื้อมาใส่ นะครับไอ้ตัวนี้ก็เอากิ๊บใส่ที่บ้านเยอะแยะ กิ๊บเยอะแยะ เดี๋ยวใส่ ให้ ก็ ประมาณนี้ใครที่สนใจก็มาดูก่อนได้หรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่ 085-585-9902 ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับ หลังจากที่รีวิวเสร็จนะครับ ไปเกียร์2เกียร์3สังเกตควันไม่ค่อยมีนะครับ เกียร์4ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับเกียร์เพิ่งจะได้มา แต่วิ่งดีมากเลยรถคันนี้ โอ้โหเกียร์5ครับมี5เกียร์นะครับ โอ้โห วิ่งอย่างดี เลี้ยวก่อน ไปรับมดแดงก่อน เดี๋ยวลืมไปรับมดแดงอีก ลืมไปรับมดแดง ขาคลัตช์นี่ดังอะไรเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอยู่ได้เนี่ย ถึงจะไม่เป็นพวงมาลัย power แต่ก็มือเดียวได้สบายนะ โอ้โห ขับดี ฮีโน่นี่ขับดีเนาะ เครื่อง WO4D 120 ตัวนี้ อ่ะเกียร์3โอ้เกียร์5เลยนะเนี่ยอ่ะเข้าเกียร์4ไป อันนี้เกียร์4คอนโซลทำความสะอาดแล้วน่าจะสวยเลยครับเพราะว่าสภาพก็ เดิมกิ๊บนะ แอร์ก็เดี๋ยว นี่ อ่ะเกียร์สอง อันนี้เกียร์สองครับ โอเค โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะพา ไป ใส่ดินรองครับทดสอบนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ